การเปรียบเทียบเศษส่วนทั้งสองวิธีมีอะไรบ้างทำอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำไปด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาลุยทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกันเนาะสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้เรียนในเรื่องของเศษส่วนนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปปูพื้นฐานบวกลบเศษส่วนกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเนาะเดี๋ยวพี่จะทวนให้หน่อยนะการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยจริงๆแล้วมีด้วยกันหลายวิธีนะครับพี่จะนำเสนอสองวิธีที่เราสามารถนำไปใช้ได้ง่ายที่สุดเลยเนาะวิธีที่หนึ่งก็คือการเปรียบเทียบส่วนให้เท่ากันวิธีนี้จะเป็นพื้นฐานที่มีประโยชน์มากนะครับในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนต่อไปเนาะวิธีการก็คือเราต้องเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันซะก่อนนะครับเปลี่ยนส่วนทั้งสองตัวนี้ให้เท่ากันแล้วก็เปรียบเทียบกันที่เศษดูกันว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่าเนาะการทำส่วนให้เท่ากันเราก็สามารถหาคอรนอของส่วนคอรนอของสี่และสองออกมาเนาะแล้วก็หาตัวเลขนะครับเข้ามาคูณทั้งเศษและส่วนเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนส่วนเนี่ยให้ได้เป็นคอรนอที่เราหานั่นเองครับเท่านี้เราก็จะสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนของเราได้แล้วส่วนวิธีการที่สองนะคือการคูณไขว้ครับการคูณไขว้เนี่ยมันตามชื่อได้เลยนะครับวิธีการนี้ง่ายมากๆเลยเนาะไม่ต้องหาคอรนอให้ปวดหัวกันให้เรานำส่วนย้ายไปคูณกับเศษของอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วนำผลลัพธ์มาเปรียบเทียบกันได้เลยครับวิธีการนี้จะช่วยให้เราสามารถประหยัดเวลาได้เยอะๆกันเลยเนาะทวนสั้นๆกันเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำโจทย์เพื่อความเข้าใจกันนะครับสองวิธีเนาะการเปรียบเทียบส่วนให้เท่ากันแล้วก็การคูณไขว้ครับจงเติมเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องหนึ่งเศษสามส่วนสี่เปรียบเทียบกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองครับพี่จะทำให้ดูทั้งสองวิธีเลยนะครับเวลาน้องๆไปทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดเนี่ยน้องๆก็เลือกวิธีกันนะว่าน้องถนัดวิธีไหนในข้อนี้เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเศษเกินกันก่อนได้เนาะเพื่อที่จะได้มองง่ายๆแต่น้องคนไหนเนี่ยมองออกแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตามพี่ก็ได้นะครับหนึ่งเศษสามส่วนสี่นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้เท่ากับเจ็ดส่วนสี่นั่นเองครับก็คือเอาสี่ไปคูณหนึ่งแล้วก็บวกสามเนาะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้เท่ากับสามส่วนสองครับสองคูณหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งก็จะกลายเป็นสามส่วนสอง เจ็ดส่วนสี่เปรียบเทียบกับสามส่วนสองวิธีการที่หนึ่งเรามาดูกันก่อนดีครับวิธีการเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันนะเจ็ดส่วนสี่เนี่ยกับสามส่วนสองในข้อนี้เนี่ยเราจะสังเกตนะครับว่าส่วนมันยังไม่เท่ากันเลยตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวหนึ่งเป็นสองให้เราเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการหาคอรนอของสี่และสองลองไปคิดเลขกันดูเนาะมันจะได้เท่ากับสี่ครับถ้าเราได้คอรนอออกมาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนส่วนให้เท่ากับคอรนอที่เราหาครับก็คือเท่ากับสี่ เจ็ดส่วนสี่เนี่ยส่วนเป็นสี่แล้วเราไม่ต้องสนใจนะครับเราไปสังเกตที่สามส่วนสองกันครับเราจะเอาตัวเลขอะไรมาคูณดีครับทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะได้ให้ส่วนกลายเป็นสี่ครับก็ไม่ยากนะครับก็คือเอาสองเข้ามาคูณข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับสามคูณสองก็จะกลายเป็นหกครับสองคูณสองก็จะกลายเป็นสี่กลายเป็นหกส่วนสี่แล้วนะครับเปรียบเทียบกับเจ็ดส่วนสี่เนาะเราจะเห็นว่ามันเป็นส่วนสี่ทั้งคู่แล้วเราก็เอาเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยครับเจ็ดกับหกอันไหนมากกว่ากันครับเจ็ดมากกว่าเนาะแสดงว่าเจ็ดส่วนสี่เนี่ยจะมากกว่าหกส่วนสี่นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่สองกันวิธีการที่สองเนี่ยง่ายยิ่งกว่าเดิมครับก็คือวิธีการคูณไขว้เนาะให้เรานำส่วนย้ายไปคูณกับเศษอีกฝั่งนึงแล้วนำผลลัพธ์มาเปรียบเทียบกันได้เลยครับพี่ขอใช้ ส่วนที่เป็นเศษเกินแล้วเนาะเจ็ดส่วนสี่เนี่ยเปรียบเทียบกับสามส่วนสองเราเอาส่วนไปคูณกับเศษอีกฝั่งได้เลยครับพี่ย้ายส่วนไปคูณกับเศษนะครับจะได้เท่ากับเจ็ดคูณสองเปรียบเทียบกับสามคูณสี่ครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ครับส่วนสามคูณสี่เป็นสิบสองเราจะได้ว่าสิบสี่กับสิบสอง สิบสี่มากกว่านะครับเราจะสรุปได้เลยครับว่าเจ็ดส่วนสี่เนี่ยมากกว่าสามส่วนสองนั่นเองครับใช้วิธีไหนก็ได้นะที่เราถนัดแล้วเราก็เข้าใจนะครับไม่ได้จำกัดเนาะว่าเราต้องทำวิธีไหนนอกจากนี้มันมีวิธีอื่นอีกโดยการใช้เส้นจำนวนหรือว่าอาจจะมีเทคนิคต่างๆนะครับพี่ไม่ได้ยกมาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันข้อต่อไปครับข้อที่สอง ยี่สิบห้าส่วนสิบสองเปรียบเทียบกับสองเศษสามส่วนสิบสองครับพยายามจะเปลี่ยนมันเป็นเศษเกินก่อนครับจะได้มองกันง่ายๆเนาะสองเศษสามส่วนสิบสองเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นสิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสองเนาะเรามาดูวิธีการที่หนึ่งการเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันนะครับยี่สิบห้าส่วนสิบสองกับยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสองส่วนเท่ากันแล้วเนาะแสดงว่าเราก็สามารถเปรียบเทียบมาได้เลยนะครับโดยการดูเศษอย่างเดียวเนาะยี่สิบห้าส่วนสิบสองจะน้อยกว่ายี่สิบเจ็ดส่วนสิบสองครับเพราะว่ายี่สิบห้าน้อยกว่ายี่สิบเจ็ดเนาะข้อนี้ง่ายๆไม่ยากนะ วิธีการที่สองวิธีการคูณไขว้ครับวิธีการการคูณไขว้เนี่ยก็ให้เราเอาส่วนเนี่ยไปคูณกับเศษของอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับก็คือคูณไขว้กันลักษณะนี้จะได้เปรียบเทียบเป็นสิบสองคูณยี่สิบห้าเปรียบเทียบกับยี่สิบเจ็ดคูณสิบสองครับไม่ต้องคูณกันเราก็น่าจะมองกันออกแล้วเนาะว่าสิบสองคูณยี่สิบห้าเนี่ยมันจะต้องมีค่าน้อยกว่ายี่สิบเจ็ดคูณสิบสองอยู่แล้วครับเพราะว่ามันคูณสิบสองเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันที่ข้อสามลบสามส่วนสี่เปรียบเทียบกับสิบห้าส่วนเจ็ดครับข้อนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยเนาะเราจินตนาการนะครับเราเปรียบเทียบเศษส่วนที่เป็นลบกับเศษส่วนที่เป็นบวกไม่มีก็แสดงว่าเป็นบวกใช่ไหมครับเรานึกภาพนะลบสามส่วนสี่เนี่ยมันอยู่ในฝั่งที่เป็นลบสิบห้าส่วนเจ็ดเนี่ยมันอยู่ฝั่งที่เป็นบวกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับสิบห้าส่วนเจ็ดเนี่ยจะต้องมากกว่าอย่างแน่นอนครับถ้าเราต้องเปรียบเทียบเศษส่วนที่เป็นลบและเป็นบวกไม่ต้องเสียเวลาทำเลยนะครับก็ให้ดูเครื่องหมายแล้วก็ตอบได้เลยครับขออนุญาตข้ามไปที่ข้อที่ห้านะครับลบเจ็ดส่วนหกเปรียบเทียบกับลบยี่สิบเอ็ดส่วนสิบแปดครับวิธีการที่หนึ่งเรามาเปรียบเทียบโดยวิธีการเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันก่อนครับการที่จะเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันเนี่ยเราต้องหาคอรนอก่อนนะครับคอรนอของหกและสิบแปดจะมีค่าเท่ากับสิบแปดครับเราต้องเปลี่ยนส่วนให้เป็นสิบแปดกันก่อนเนาะลบยี่สิบเอ็ดส่วนสิบแปดเนี่ยเป็นส่วนสิบแปดแล้วเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ลบเจ็ดส่วนหกเนี่ยมันเป็นส่วนหกนะเอาอะไรมาคูณดีนะครับให้มันกลายเป็นส่วนสิบแปดก็ไม่ยากเนาะให้เอาสามมาคูณทั้งบนและล่างนะครับเมื่อเอาสามเป็นคูณทั้งบนและล่างเนี่ยเราจะได้เท่ากับลบเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดครับหกคูณสามเป็นสิบแปดเป็นลบยี่สิบเอ็ดส่วนสิบแปดเปรียบเทียบกับลบยี่สิบเอ็ดส่วนสิบแปดเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแสดงว่าเศษส่วนในข้อนี้มีค่าเท่ากันครับตอบเท่ากันเนาะเพื่อความชัวร์เรามาเช็คกับวิธีที่สองนะครับวิธีการคูณไขว้ วิธีการคูณไขว้เนี่ยก็ให้เอาส่วนไปคูณกับเศษของอีกฝั่งได้เลยครับจะได้เท่ากับลบเจ็ดคูณกับสิบแปดถูกไหมครับแล้วก็ลบยี่สิบเอ็ดเนี่ยคูณกับหกเราลองไปคูณเลขกันดูนะครับลบเจ็ดคูณสิบแปดเนี่ยจะได้เท่ากับลบหนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วนลบยี่สิบเอ็ดคูณหกเนี่ยก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหมือนกันครับลบเจ็ดส่วนหกกับลบยี่สิบเอ็ดส่วนสิบแปดเนี่ยจะมีค่าเท่ากันนั่นเองครับทำได้ทั้งสองวิธีเนาะการเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันหรือว่าเป็นการคูณไขว้ก็ได้นะครับเราไปดูกันข้อที่หกกันครับลบห้าส่วนสามเปรียบเทียบกับลบหนึ่งส่วนสองครับก่อนอื่นเรามาทำวิธีการที่หนึ่งกันก่อนนะครับวิธีการเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันเนาะเรามาดูส่วนว่าเท่ากันหรือยังครับลบห้าส่วนสามกับลบหนึ่งส่วนสองครับส่วนยังไม่ได้เท่ากันครับให้เราหาคอรนอของส่วนก็คือสามและสองคอรนอของสามและสองเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับหกนั่นเองครับ เราต้องเปลี่ยนทั้งคู่ให้เป็นส่วนหกครับห้าส่วนสามจะเอาอะไรมาคูณนี่ครับให้กลายเป็นส่วนหกก็เอาสองมาคูณทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะครับลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยจะเอาอะไรมาคูณดีครับให้ส่วนกลายเป็นหกก็เอาสามมาคูณทั้งข้างบนและข้างล่างครับลบห้าส่วนสามก็จะกลายเป็นลบสิบส่วนหกครับลบหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นลบสามส่วนหกครับลบสิบส่วนหกกับลบสามส่วนหกเปรียบเทียบกันแหละครับส่วนเท่ากันแล้วเราเปรียบเทียบกันได้แล้วเนาะลบสิบส่วนหกกับลบสามส่วนหกอันไหนมากกว่ากันครับจุดตรงนี้คนมักจะพลาดกันนะครับถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยเราไม่ชินกับเรื่องของจำนวนลบเนี่ยเราอาจจะตอบว่าสิบส่วนหกมันมากกว่าเนาะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วลบสามส่วนหกมีค่ามากกว่าครับทำไมลบสามส่วนหกมีค่ามากกว่าก็คือถ้าอยู่ในเส้นจำนวนเนี่ยมันคือตรงนี้นะครับลบสามส่วนหกแล้วลบสิบส่วนหกนะมันจะอยู่แถวๆนี้เลยนะครับถ้าเราจะมองจากเส้นจำนวนแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าลบสามส่วนหกมีค่ามากกว่านั่นเองครับวิธีการนี้อาจจะมองยากนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคูณไขว้กันดีกว่าลบห้าส่วนสามกับลบหนึ่งส่วนสองคูณไขว้กันนะครับก็คือเอาส่วนไปคูณกับเศษของฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะได้เท่ากับลบห้าคูณกับสองเปรียบเทียบกับลบหนึ่งคูณกับสามลบห้าคูณสองเป็นลบสิบครับลบหนึ่งคูณสามเป็นลบสามตามเส้นจำนวนเลยเนาะลบสิบกับลบสามลบสามมีค่ามากกว่านั่นเองครับแสดงว่าเราเปรียบเทียบเศษส่วนลบห้าส่วนสามกับลบหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองมีค่ามากกว่านั่นเองครับเป็นคำตอบเนาะข้อนี้ต้องระวังนะครับเราต้องคิดด้วยนะครับว่าจำนวนที่ติดลบเนี่ยอันไหนมากกว่าน้อยกว่านะถ้าให้ชัวร์จริงๆก็คือวาดเส้นจำนวนออกมาเพื่อความชัวร์นะครับ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
โอเคเราทำกันมาทั้งห้าข้อนะครับเราก็น่าจะเห็นภาพแล้วเนาะว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยทำได้ยังไงบ้างนะครับพี่ก็มีคำถามประจำคลิปเนาะมาถามน้องๆกันนะครับจงเติมเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องเนาะอยู่ในแบบฝึกหัดเดิมนะครับลบสองส่วนสามเปรียบเทียบกับลบหนึ่งเศษสามส่วนห้าครับ ว่าเป็นมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าเนาะน้องๆคนไหนรู้คำตอบแล้วก็สามารถคอมเมนต์คำตอบไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อในคลิปต่อไปในเรื่องการบวกเศษส่วนกันเลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย